พมสั่งจ่ายเงินช่วยเหลือพี่้องประชาชนใน3กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเป็นที่ปรี้อยและน,น,นอกจากนี้ค่ะเตรียมที่จะส่งมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่้องประชาชนคนไทยทุกกลุ่มค่ะรวมไปถึงบำนาญทุนหน้าอยู่ที่1,000บาทล่าสุดนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีการสั่งกําลังดูแลช่วยเหลือพี่้องประชาชนกลุ่มเปราะบางในจังหวัดชายแดนจากสถานการณ์ไม่สงบค่ะบริเวณแนวชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาด้วยส่วนราย เป็นแบบไหนเดี๋ยวนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศล่าสุดนะคะรัฐมนตรีว่าการการะทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะสั่งระดมกําลังดูแลประชาชนในกลุ่มป่าบางเจ็ดจังหวัดชายแดนสถานการณ์ไม่สงบนะคะเหตุการณ์ประทะจากไทยแล้วก็กัมพูชาค่ะล่าสุดนะคะพมค่ะใกล้ใจใกล้คุณค่ะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มป่าบางได้แก่จังหวัดวนบราชธานีบุรีรัมย์ริสเกษสุรินท แ,แล้วก็จังหวัดตรารวมไปถึงจันทบุรีเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เงินเข้าแล้วนะคะ3กลุปป่มปอปางเพียงซีผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการแลวก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและนอกจากนี้ค่ะพรอมเตรียมที่จะมอบของขวัญพิใหม่ในการเพิ่มสัมดิการบำนาญทุนน้าด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะเพื่อกระจายข่าวนะครับใครที่เคยขึ้นทะเบียนหรือไม่ขึ้นทะเบียนก็ดีอยากจะขึ้นทะเบียนก็ดีในการรับสิทธิ์สวัสดิการของรัฐเพื่อเข้าสู่ถึงสิทธินั้นนะครับ ทางกระทรวงเราจะปรับประเกตแล้วก็จะถแถลงเป็นนโยบายกระทรวงก่อนปีใหม่แล้วก็ส่วนในเรื่องของปรับเบีย้ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของครมอรอยู่ที่สำนักงานเลขาธิการที่จะเ,เข้าครมอรเร็ว,เร,วเร็วที่สุดนะครับล่าสุดท่านรองนายรัฐมนตรีท่านร้อยเอกตานัดปุ่มเผาท่านก็พยายามจะขับเคลื่อนเรื่องนี้เพื่อที่ ปรับเบีย้ยทวนหน้าแล้วก็แก้ไขหลักเกณฑ์กันเหมือนให้เป็นของขวัญเป็นใหม่พี่น้องนอกจากจะเป็นเบีย้ยยังชีพที่เบีย้ยสวัสดิการที่รัฐให้หนึ่งพันบาททุกเดือนแล้วแต่สิ่งที่ผมและท่านคณะผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของของมนุษย์เราตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะส่งเสริมให้พี่น้อง ครอบครัวคนพิการเหล่านั้นเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างทั่วถึงได้อย่างไรนะครับวันที่ผมได้มอบนโยบายตอนเข้าสู่ตำแหน่งเริ่มตีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือกระทรวงพอมอนะหนึ่งในนโยบายนั้นก็เป็นการขับเคลื่อนในเรื่องของรัฐสวัสดิการ โดยการส่งเสริมให้กลุ่มพี่น้องคนพิการได้เข้าถึงสิทธิ์มากขึ้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเกณฑ์ประเมินความพิการของพี่น้องคนพิการที่ผ่านมาได้มีการตั้งเกณฑ์ในการประเมินทาง หลักกายภาพมากเกินไปนะครับซึ่งทำให้ส่งผลให้พี่น้องคนพิการส่วนหนึ่งไม่เข้าถึงหลักสวัสดิการของรัฐนะครับนั่นก็คือไม่ได้รับบัตรคนพิการเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ที่ควรพึงมีในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งสิ่งที่ผมมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะขับเคลื่อน เพื่อให้ครอบครัวคนพิการของผมได้เข้าถึงสิทธิ์ได้มากที่สุดนั่นก็คือการปรับหลักเกณฑ์การประเมินจากทางกายภาพเป็นทางสังคมเพื่อที่จะส่งเสริมให้ครอบครัวคนพิการของผมเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างทวนน้าและตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ท่านนายกสภานายกสมาคมสภาคนพิการกล่าวถึง บี้ยคนพิการ1000บาททวนหน้านั้นเราทำแน่นอนและผมจะทำเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องครอบครัวคนพิการของผมทุกคนครับในส่วนของการปรับหลักเกณฑ์การประเมินความพิการของครอบครัวคนพิการของผมผมและท่านประหลัดเราได้ปรับแล้วแล้วก็จะประกาศเป็นประกาศกระทรวงนะครับในการปรับหลักเกณฑ์ทั้งหมด ฝากพี่น้องครอบครัวคนพิการที่อยู่ในห้องนี้และที่ได้รับชมจากทางบ้านช่วยกระจายข่าวนะครับใครที่เคยขึ้นทะเบียนหรือไม่ขึ้นทะเบียนก็ดีอยากจะขึ้นทะเบียนก็ดีในการรับสิทธิ์สวัสดิการของรัฐเพื่อเข้าสู่ถึงสิทธินั้นนะครับทางกระทรวงเราจะปรับประเกาศแล้วก็จะถแถลง เป็นนโยบายกระทรวงก่อนปีใหม่แล้วก็ส่วนในเรื่องของปรับเบี้ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของคมอรมอยู่ที่สำนักงานเลขาธิกตรที่จะเ,เข้าคามรมเร็ว,เร,วเร็วที่สุดนะครับล่าสุดท่านรองนายรัฐมนร่มรีท่านร้อยเอกตานัดปุมเผาท่านก็พยายามจะขับเคลื่อนเรื่องนี้เพื่อที่ปรับเบี้ยทนหน้าแล้วก็แก้ไขหลักเกณฑ์การเหมินให้เป็นของขวญปีใหม่พี่น้องคนพิการสิ่งสําคัญที่สุดนะครับที่เราเจอมาตลอดนะครับหนึ่งนอกจากพวกเราจะ ตกสำรวจแล้วนะครับผมอยากจะทำความเข้าใจกับครอบครัวที่มีสมาชิกของคนพิการอยู่ในบ้านนะครับอยากให้จะเปิดใจนิดหนึ่งนะครับบางท่านอาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวหรือสถานภาพทางสังคมอาจจะไม่เป็นที่การยอมรับในสถา,านะในความไม่ครบถ้วนสามทีสองประการของร่างกายของกลุ่มคนพิการพวกเราอยากจะให้เปิดใจยอมรับนะครับแล้วก็ส่งเสริม ให้สมาชิกในครอบครัวของเรานะครับได้เข้าถึงสิทธิ์นะครับเพราะว่าสิทธิ์นั้นสําคัญมากเรออย่าลืมว่าครอบครัวพี่น้องคนพิการก็คือคนไทยเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยเหมือนกันนะครับก็ฝากนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านถ้าท่านได้ทราบถึงสารที่ผมพูดในวันนี้ก็อ,อยากจะให้เปิดใจแล้วก็ปรับทัศนคติของเรามาทํางานร่วมกันเดินไปถ้วยกันนะครับผม ให้สัญญาว่าตราบที่ผมยังอยู่ในตําแหน่งเริ่มตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผมจะเดินเคียงข้างกับพี่น้องและพัฒนาศักยภาพปรับสกิลนะครับอัพสกิลของพี่น้องคนพิการทุกท่านนะครับเราจะไม่ทิ้งให้สมาชิกในครอบครัวเราเป็นภาระของสังคมอีกต่อไปนะครับสิ่งที่ผมอยากจะทํามากที่สุดนะครับนั่นก็คือในเมื่อเรามีฐานข้อมูลนะครับ ที่ได้ขึ้นทะเบียนกับเราก็ดีฐานข้อมูลทางชังสถิติก็ด,กดีที่มีสมาชิกคนพิการสี่ล้านกว่าคนเรามาช่วยกันคัดแยกคัดเลือกสถานะของความพิการว่ามีสมาชิกในครอบครัวคนพิการเราท่านไหนบ้างที่สามารถที่จะพัฒนาศักยภ,ภาพในการส่งเสริมอาชีพต่อไปผมเข้าใจนะครับทุกว,วันนี้นะครับ หลายๆท่านมีค่าใช้ใจ่ายในเรื่องของไกาอุปกรณ์เยอะนะครับต้นทุนในการของชีพของพวกเราจะสูงตามสิ่งที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันเดัะนั้นสิ่งที่หนึ่งสร้างกำลังใจสองนะครับลดรายใจ่ายในครวัวเรือนของคนพิการนั่นก็คือสิ่งที่ทำได้ที่สุดนอกจากจะเป็นเบีย้ยยังชีพที่เบีย้ยสวัสดิการที่รัฐให้1,000บาททุกเดือนแล้ว เมื่อไรที่เราส่งเสริมในเรื่องอาชีพนะครับจะเป็นการ,รลดรายจ่ายในเรื่องของการบรปกรณ์ให้สมาชิกคนพิการได้อย่างมันง่นคงสองเพิ่มรายได้นั่นคือเมื่อไหร่ที่ทุกท่านนะครับสามารถมีอาชีพท่านก็มีรายได้แล้วก็ส่วนหนึ่งอาจจะไปจุนเจียสมาชิกในครอบครัวได้นี่เป็นการสร้างความสุขลดความเหลื่อมล้าแล้วก็ส่งเสริมให้พี่น้องคนพิการทุกท่านได้เข้าถึงสิทธิ์มากที่สุดนะครับในฐานะของรัฐบาลไทย อยากจะฝากไปทางยูนิเซฟนะครับว่าประเทศไทยเราได้ให้ความสำคัญกับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เราเน้นในเรื่องของลดความเดั่ลังและสร้างความเสมอภาคให้ทุกคนนะครับพี่น้องสมชิกคนพิการทั่วประเทศก็เป็นครอบครัวหนึ่งของพอมอทีอ่กำกับ ภายใต้การกำกับของพระนาท่านนายกรัิมนตรีท่านอรินชานบิตรกุลและท่านรองนายกเลฐมนตรีท่านดยเอกดำนัดพมเผาเราพร้อมที่จะเดินไปพร้อมพร้อมที่จะเดินไปคู้คู่กับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งผมอักรลาพมเผานะรักทุกคนนะครับเ<ช>พราะฉะนั้นมีสิ่งไหนที่ผมและรัฐบาล จะช่วยและสนับสนุนให้ทุกท่านได้มีที่ยืนในสังคมได้อย่างมั่นคงบนความเท่าเทียมบนความเสมอภาคผมยินดีวันนี้ขอบคุณทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มีเวทียืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ผมไม่อยากให้วันนี้เป็นเป็นวันเดียวที่เป็นวันคนพิการนะครับแล้วก็บรรคนพิการสากลผมอยากให้ พวกเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันเดินไปพร้อมกันเพื่อให้วันทุกวันเป็นวันของคนพิการของคนทุกคนครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูขาาลข่าวสารล่าสุดที่น,นันนามมฝากลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ